แล้วเหนื่อยจริงเหนื่อยกับความเบื่อปีนี้ นอนกลางคืนก็เล่นกล ใช่ว่าก็ไอ้หนาลูกอาประเทศนอก ที่หนาปลื้อประเทศนอกเคยเห็นไหมที่เขาเล่นกลเอาเสื้อมาตัวมันตึงนอนกลุ่มป้าเปิดป้าตึงเสื้อจุนเอากวางมาตัวมันตึงนอนกลุ่มป้าเปิดป้าตึงกวางจุนประเทศไทยร้อยว่าเลย ตำเรือเอารถกระบะมาตึงจอดกลุ่มป้าพอเปิดดูเลยรุ้งเจ้ารถจุน ก็เล่นได้แต่ว่าเล่นได้เลย มาเห็นไม่เกือกกูตอดตังไว้กลางโรงนั่งไม่ใช่ปากกลุ่มป้าจูน จูนเออเห็นไหม มึงเละตา โกจงกูก็เบียร์พันหนึ่งแกเดียวใจไม่ใจปากกลุ่มป้าจูน โกจง ก็เล่นได้แต่ว่าในประเทศเราเล่นได้เลยไอ้ร้อยตังมึงแต่กูยืมร่องรอยอ๋ออย่างกลุ่มป้าแล้วบัด